บ่อัน
แม่ใหญ่เหลิ่งมื้อนี้มาเก็บบักถั่วซั่นบ่เข้าสวน
อืม เข้าสวนเก็บบักถั่ว
ไปฝากลูกสาว
ลูกสาวกรุงเทพกรุงไทยพู้นแหล้วเออก็ดี
โอ้มาดีแท้ เป็นบุญของลูกสาวเนาะได้กินบักถั่วปลอดสารพิษอยู่บ่นี่
เออ ปลอดสารพิษบ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาดอก
โอ้ กินตามธรรมชาติ
อืมกินตามธรรมชาติ
อ๋อคือดีแท้วะ เป็นบุญของลูกเจ้าเด้นี่
อืม
อยู่กรุงเทพได้กินบักถั่วเจ้าแบบปลอดสารพิษ
โอ้ยมันค่าอิหยังหั้น
ระวังของเคียล้ม
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วว่าทางหน่วย
นี่เด้พุ่นล่ะ
โอ้ย มันบ่ใหญ่บ่บ่ตึง
บ่ใหญ่ โอ้ยบ่ใหญ่ก็กินได้คือกันนั่นตั่ว
มันก็ บ่กินแล้วมันบ่ใหญ่ก็เอาไว้มื้อหน้าพู้นแหล้วบ่จักลงดอก
บักองบักอื้อนี่บ่เก็บไปฝากลูกบ่
โอ้บ่ใหญ่ใส่หน่วยมานี่เด้มีหน่วยหนึ่งอยู่นี่
บ่ นี่บ่ใส่
นั่นนี่ซื่อน่ะ
บักอื้อ
ทายเบิ่งต้นเลยหน่วยพี่ก็จนเน่าถิ่มจั่งซั้นบ่
โอ้มันบ่ติดตินี่
มันบ่ประสาดอกจั่งซั้น
เออ
อือๆของแม่
โอ้นี่บ่ของฝากลูกไปกรุงเทพบักถั่ว
เออของฝากลูกสาว ตัวไปให้อยากให้กิน
อ้อ
ตัวโอ้
ย้านเขาบ่ได้อยากได้กินซั้นบ่
บ่ย้านเขาอยากกินของบ้านเรานี่แหล้ว
บ่
บักถั่วปลูกเองปลูกอิหยังบ่ดิฉีดหว่านฉีดยาก็อยากให้อยากให้กินซั้นตั่ว
บ่อ๋อ
คิดฮอดลูกฮอดเต้าตั่วแต่ลูกสิเป็นจั่งใดแหล้ว
บ่ ลูกก็จัก
เออ
คิดฮอดบ่คิดฮอดแหล้ว เออ
บ่คิดฮอดก็แล้วแต่เขาล่ะเนาะ
อาแล้วแล้วแต่เขาเนาะ
แล้วแต่เขา
อา
เพราะนั้นตัวเราคิดฮอดเขาอยู่นั่นแหล้วเนาะ
อา ก็ธรรมดาล่ะอืม
ว่าเด้อ พู้นว่างนี่แหม
แม่นหยังล่ะ
นี่เด้บักอันนี้ว่างนี่บักแตงกิ่งน่ะ
ใช่
พู้นอยู่ดินพู้นเด้บักอัน
แตงกิ่งแตงกิ่งบ่ไปฝากลูกสาวบ่
บ่บ่ทันได้สุก
บ่ บ่
ทันได้แก่ตัวสิเก็บไปให้มันอิหยังบักแตงก็เด้ถ่ายรูปมันไปให้เบิ่งก็พอหั้นอยากเบิ่งรูป
บ่ บ่ อ๋อ
นี่เด้ข้างเคียมันก็ได้บักถั่วบักอิหยังแล้ว
อืม
หญ้ายูอิหยังหน่วยก็บ่หลายดอกบักถั่วพอได้อยากได้กินเก็บ
อืมตามมีตามเกิดเนาะ
แล้วก็ ไคก็บ่มีตั่ว
อืมใครก็บ่ได้กินอยู่
ไคเบิดแล้วบ่พู้นทั้ง
จักแล้วเบิดแหน่แล้วเดะ
ห้วย เบิดแล้วมีแต่เคียเปล่ามัน
ดอกกระเจี๊ยบนี่เด้บ่เอาไปต้มให้ลูกสาวกินบ่บ่เก็บไปบ่
บ่
บ่
เขาคือสิบ่อยาก
จักแล้วห่ามันอยากเนาะ
สิเอาอยู่ก็บ่โอ้
อืมบ่เก็บอะ
บาไล่ไก่เฮ็ดหยังหั้น
อิหยังล่ะไล่ไก่
หมาตั่ว
หมามันไล่ไก่จั่งใดจั่งนี้
จักเนาะมันหักไล่หมาก็ได้
โอ้คือได้
นี่เด้เอ้า
กำใหญ่แท้พู้นล่ะโอ้
พู้นหน่วยม่วนนั้นใหญ่แล้วเพิ่นบ่ทันได้นั่น
บ่ทันใหญ่ปานใด
แต่ว่า บ่ใหญ่ก็บ่เอา
อืมบ่เอาแล้วไว้กินเจ้าของแหน่ซั้นล่ะเว้ยให้แต่ลูกสาวแล้วสิมีกินบ่
มันบ่อันนี้เดะมันบ่ตรง
บ่
พู้นหมานั่นแหมไล่นั่นแหม
หมาไล่ไก่โอ้มันคูนแท้หมานี่แหม
เลี้ยงไว้